กราบสวัสดีแฟนๆนักสะสมทุกท่านครับผม จาก นักสะสมมือใหม่นิพนธ์ เล็บครุฑและคุณสมบัติอจิทอ เนี่ยครับผมก็ มานั่งคัดเหรียญ ให้กับท่านที่เขา อยากได้ เหรียญเนี่ยเหรียญ เนี่ยครับผมเหรียญเขาเรียกว่าเหรียญ 25 สตางค์ครับผม ศูนย์กลมแล้วก็ จริงๆเหรียญ25 สตางค์นี่นะครับมันจะมี รวงข้าวเนี่ยมันจะมีศูนย์กลม สองกลมด้วยนะครับแล้วก็ สองเหลี่ยมศูนย์เหลี่ยม สองเนี่ยอย่างเงี้ยเขาเรียกสองเหลี่ยมศูนย์เหลี่ยมเนี่ยครับ เดี๋ยวให้ดู อันนี้ก็จะเป็น สองกลมศูนย์กลมเนี่ยเห็นไหมเห็นตัวเลขสองว่ามันจะกลมๆครับ มันถ้ามันจะกลมๆอย่างนี้เขาเรียกว่าสองกลมศูนย์กลม แล้วมันก็จะมีเนี่ยเขาเรียกสองเหลี่ยมนะครับ สองเหลี่ยมศูนย์เหลี่ยมครับผม ประมาณเนี้ยครับผม แล้วก็จะมีนี่ผมก็ พยายามนั่งคัดๆให้ไปเรื่อยๆครับ แล้วก็จะเป็นอย่างเงี้ยครับผม เขาเรียกว่า สองอะไรนะ สองเหลี่ยมศูนย์กลมสองกลมศูนย์เหลี่ยม แล้วก็ สองกลม